กินซุปหน่อไม้นำกันครับซุปหน่อไม้พร้อมว่านไฟเด้อพี่น้องเด้อ ว่านไฟครับยอดผักติ้วครับพี่น้องมาเนี่ย พร้อม หัวหอมพี่น้องดอกข่า ใบว่านไฟครับพี่น้องมาเนี่ยกินกับซุปหน่อไม้ สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่เกินหอดสุขุสุขคนครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้มากินซุปหน่อไม้นำกันครับซุปหน่อไม้พร้อมว่านไฟเด้อพี่น้องเด้อ ว่านไฟครับยอดผักติ้วครับพี่น้องมาเนี่ย พร้อม หัวหอมพี่น้องดอกข่า ใบว่านไฟครับพี่น้องมาเนี่ยกินกับซุปหน่อไม้ มาพี่น้องมาเฟียขึ้นหาน้ำกันครับมื้อนี้ หายากครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ยโดนนะพี่น้องบ่ได้กินซุปหน่อไม้ จำมาเด้อพี่น้องเอ้ย จำแล้วจำแล้ว ป่นใส่ปลาทู ป่นใส่ปลาทูหนึ่งครับพี่น้อง ซุปหน่อไม้ป่นใส่ปลาทูหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย อืม นัวครับนัว <coughs> ความลูกโดดครับเนี่ย ลูกโดดลูกโดด <coughs> หัวหอมไหมหรอ อืมร่มเนาะ โอ้ มันสีนะไหม ใบว่านไฟครับ ใบว่านไฟเป็นดอกคิ้วๆฝาดๆด้วยพี่น้อง กินกับซุปหน่อไม้ อืม หอมปลาทูครับ ยำถึงตอนหน่อไม้ไป โอ้ หัวหอมพี่น้อง หัวหอมแก้ม ชิมหอมปลาแดกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย จะกินกับขั่วหัวหอม ลืดหน่อไม้ลงคอพี่น้องคือกันแล้วกับแกนนั่นแหนงไผ่ลง ลืดๆๆๆๆพี่น้องเอ้ย หวนแก่แหนงไผ่ลงท้องพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งเด้อครับ ซุปหน่อไม้ใส่ปลาทูนึ่ง อืม หวานไฟเลยพี่น้อง อืม มาเรื่องนกไปหน่อย โอ้ต้นหอมนี่กินเลยพี่น้องเอ้ย นี่น้อยเป็นหวัดมันก็แจกใส่อูเลยพี่น้องต้นหอม จังหันใจลงเพิ่นว่า ใบว่านไฟกับใบอื้อทือนี่ คล้ายๆกันเด้อพี่น้องเอ้ย สังเกตดีๆครับ แต่ว่ากินได้หมด อืม สันเฟียงขึ้นห้างบ่ลงไว้พี่น้องเอ้ย ฝากออกจากน้อยพี่น้อง มันบ่ฟักเกี่ยวกับเขาลุ่มอุ่มพี่น้อง โอ้ คือว่าแซ่บเลยพี่น้องเนาะโดนได้กินเองกับซุปหน่อไม้ใส่ปลาทูเด้อพี่น้องเอ้ยลองเบิ่ง หมดขั้นพี่น้องเลย โอ้สุดยอดครับพี่น้อง อ่ะเราเบิ่งเด้อแฟนคลับสมองสุบอนครับซุปหน่อไม้ใส่ปลาทูสดครับพี่น้องมื้อนี้ ยำเข้าไป หน่อไม้ที่สวดๆดอกพี่น้องมันสิหอมปลาทูหินหินขึ้นมานำกลนนะพี่น้องเด้อเฮ้ย ปุ่มกันยังไงครับพี่น้องคำเขาตุยเลือดเอียกเฮ้ยหายก็แก่ฟุดไผแลลงคอพี่น้องเลย เลือดเอียกตูนจุดลงกับพอเลยพี่น้อง อาจารย์ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเอ้ยพาพี่พาน้องครับกินข้าวยามเว้นยามคืนครับพี่น้องเปิดพอยามใดเห็นยามนั้นครับบ่เปิดบ่พอซะเลยเพิ่นว่า เอาผู้ใดตาบอดในเมื่อตาใดครับยางบ่ได้ขอให้แลนหันเด้อพี่น้องผู้ใดขาคุดขางอข่อยขาซื้อชิงนิ่งครับผู้ใดเป็นโรคเก่าโรคสิบขอให้ช่วงให้เศร้าครับผู้ใดบ่สมบกสำบายพี่น้อง ลูกกองแกงเกินมาเสียมสัวหน่อไม้จั่วจั่วไม่เฮ็ดหน่อไม้เผาหน่อไม้ไว้พี่น้อง ตะกี้เพิ่นเอาน้ำบาดเฮาล่ะเคี่ยนเคี่ยนเคี่ยนนี่เคี่ยนดีต้มรัวๆใส่น้ำยานางครับพี่น้อง ตำบักพริกข้าวคั่วใส่บัดนี้โอ้ยถิ่มหน่อไม้แบบใส่หยั่วใส่หยั่วขัวใส่โตกใส่จานครับพี่น้องคุยกับใหญ่เลือดเอียกซ้ำน้ำไผ่บุกรัวๆโตนจุดลงกระเพาะโอ้ยเอี่ยมอากตบดากเปะยางเซยพี่น้องเฮ้ย แซ่บ เอาครับคลิปนี้ครับโชคดีความสุขจะเจ็บจะไข้จะจนเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยสุขุสุขคนครับผมบ่าวปุ้ยจุผักครับกล่าวว่าสวัสดีสวัสดีครับผม จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้อง